สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อ คุณยังสำคัญกับเขาอยู่ไหม คุณยังสำคัญกับเขาอยู่ไหม ตอนนี้เวลานี้นะคะ 7เหรียญ 2ดาบ 10ดาบ King of Wands Strength Nine of Cups 10เหรียญ Nine of Swords Five of Cups Queen of Pentacles ตอนนี้คุณสำคัญกับเขาไหม คุณยังสำคัญกับเขาอยู่หรือเปล่า แน่นอนค่ะ คุณยังสำคัญกับเขาอยู่นะคะ เขาเนี่ย จะพูดว่า คุณมีอิทธิพลต่อความรู้สึกของเขามากๆเลยอะถ้าคุณไม่สำคัญกับเขา คุณจะไม่มีอิทธิพลกับความรู้สึกของเขาขนาดนี้ คุณสามารถทำให้เขามีความสุข แบบมากๆ แบบเอ่อล้นได้ แล้วก็สามารถทำให้เขาทุกข์ทรมาน เจ็บปวดเจียนตายได้เหมือนกัน คุณทำให้เขาคิดมาก คิดหนักเรื่องของคุณ คุณสามารถสร้างความเจ็บปวดให้กับเขาได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าคุณไม่มีความสำคัญกับเขา เขาจะไม่รู้สึกอะไรแบบนี้ เวลาที่ถ้าเขาทำอะไรผิดกับคุณนะ ถ้าเขาทำอะไรผิดกับคุณ เขาก็จะรู้สึกผิด แล้วก็รู้สึกเจ็บปวด รู้สึกเสียใจ กับสิ่งที่เขาทำ รู้สึกผิดที่ทำให้คุณเสียใจอ่ะ แล้วก็ไม่ได้มีความสุขเลย เพราะเขาก็เจ็บปวดเหมือนกัน เห็นคุณเจ็บปวดเขาก็เจ็บปวดอะไรแบบเนี้ย หรือถ้าเป็นกรณีกลับกัน ถ้าคุณเป็นคนที่ทำเขาเจ็บ เขาก็เจ็บแบบเจ็บมาก เขาก็จะมีความรู้สึกแบบผิดหวัง เสียใจ อมทุกข์ เครียด นอนไม่หลับ อะไรอย่างเงี้ย ถ้าเวลาที่คุณสองคนทะเลาะกันเนี่ย มันเป็นอะไรที่ เขาเสียใจนะเขาทุกข์ทรมานนะ แล้วคุณก็มีอิทธิพลกับการตัดสินใจของเขาด้วย เวลาเขาจะตัดสินใจเรื่องอะไรเนี่ย ถ้าเรื่องนั้นมีคุณเข้ามาเกี่ยวข้องอะนะ คุณจะเป็นอิทธิพลหลัก คุณจะเป็นอิทธิพลหลัก ในการตัดสินใจ คือ ไม่ได้หมายความว่าคุณเข้ามามีอิทธิพลกับการตัดสินใจในทุกๆเรื่องในชีวิตของเขาเฉพาะเรื่องที่มันเกี่ยวข้องกับคุณ เช่น สมมุตินะ สมมุติอะว่า คุณกับเขา คบกันเงี้ยมันมีใครบางคน อาจจะเป็น พ่อแม่เขาหรือพ่อแม่คุณญาติฝั่งเขาญาติฝั่งคุณหรือว่าเพื่อนของเขาเพื่อนของคุณที่ไม่เห็นด้วย กับความสัมพันธ์นี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วพอมันเกิดประเด็นแบบนี้ขึ้น พอเขาจะต้องตัดสินใจ เขาจะมีความลำเอียงมาฝั่งคุณมากกว่านะ อันเนี้ยพูดให้เข้าใจง่ายๆให้เห็นภาพคือถ้าเรื่องไหนที่มันมีคุณเข้ามาเกี่ยวข้องอ่ะเขาจะมีความแบบ คุณจะมีอิทธิพลกับการตัดสินใจของเขาอ่ะ เขาจะให้ความลำเอียงมาฝั่งคุณด้วย แม้แต่กระทั่ง ถ้าต้องเลือกระหว่างครอบครัวกับคุณน่ะ ทางฝั่ง พ่อแม่ญาติพี่น้องของเขาอะไรอย่างเงี้ยคนสำคัญของเขาเลยอ่ะ กับฝั่งคุณที่ต้องเลือกอ่ะ มันก็เป็นอะไรที่เลือกยากมาก ที่เลือกยากเพราะอะไรเพราะว่าฝั่งครอบครัวมันก็สำคัญเนาะ ฝั่งหนึ่งเป็นพ่อแม่ ถ้าสมมติว่าคุณไม่สำคัญกับเขา มันจะไม่เลือกยากขนาดนี้เขาจะไม่แบบตัดสินใจยากขนาดนี้แต่เพราะว่าใจเขาอ่ะมันเอนไปทางฝั่งคุณ ค่อนข้างจะลำเอียงมาฝั่งคุณ แต่จะให้ ตัดขาดตัดเยื่อใยกับทางครอบครัวมันก็ทำไม่ได้อะไรแบบเนี้ย อันนี้ยกตัวอย่างคือไม่ได้หมายความว่าเขาจะต้องมีปัญหาคุณจะต้องมีปัญหากับครอบครัวเขานะแค่ยกตัวอย่างให้ฟังว่าความยากง่ายในการตัดสินใจอะค่ะให้เห็นแบบชัดๆอะว่าสมมุติว่าเป็นครอบครัวกับคุณอะไรอย่างเงี้ย คุณก็มีความสำคัญมากพอที่จะทำให้เขาเอนเอียงได้อะ อย่างนั้นเลย คุณเป็นคนที่สร้างความสุขให้เขาได้แล้วก็ทำให้เขาหมดความสุขได้เหมือนกัน ทำให้เขาเป็นทุกข์ได้เหมือนกัน เขาอยากจะดูแลเอาใจใส่คุณนะ เขาอยากจะดูแลเอาใจใส่คุณ อยากจะทนุถนอมคุณ เขาเห็นคุณเป็นคนที่มีค่าสำหรับเขา เป็นคนที่พิเศษสำหรับเขา พิเศษแบบเขาอยากดูแลอะค่ะ อยากทนุถนอม อยากปกป้อง แล้วคุณก็เป็นคนที่ นอกจากจะมีอิทธิพลในเรื่องของ ความสุขความทุกข์ ในเรื่องของจิตใจแล้วเนี่ย คุณยังมีความสำคัญที่สามารถสร้างแรงผลักดันให้เขาได้ด้วยนะ สร้างแรงกระตุ้นแรงผลักดันให้เขาแบบทำอะไรบางอย่างได้ เช่นสมมุติว่า เขาด้อยค่าตัวเอง เขาคิดว่าเขาไม่มีความสามารถมากพอที่จะทำเรื่องนู้นเรื่องนี้ อะไรอย่างเงี้ย คุณสามารถที่จะแบบสร้างแรง impact ให้เขาอะค่ะ แบบ ทำให้เขามีกำลังใจ หรือว่าเป็นแรงผลักดันที่ทำให้เขาต้องฮึดสู้ สมมุติว่า <laughs> สมมุติอีกแล้ว สมมุติว่า เขา รู้สึกด้อยค่าตัวเองว่าเขาไม่เก่ง เขาไม่มีความสามารถ เขาไม่สามารถที่จะ หาเงินได้เยอะๆ ไม่สามารถที่จะแบบ ร่ำรวยได้อะไรอย่างเงี้ย แต่เพราะคุณน่ะ คุณอาจจะแบบ ทำอะไรบางอย่าง ให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเขาไม่ทำอะไร ถ้าเขายอมแพ้เขาอาจจะเสียคุณไปอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันทำให้เขาฮึดสู้ มันเป็นทำนองนี้ หรือคุณอาจจะพูดอะไรให้กำลังใจ หรือเป็นแรงกระตุ้นอะไรให้เขาอะให้เขามีพลังมากขึ้นอย่างนี้ก็ได้เหมือนกัน หรือ คือมันเป็นไปได้หมดนะคะไม่ว่าคุณจะแบบ ใช้วิธีไหนใช้วิธีแบบให้กำลังใจส่งเสริมเขาสนับสนุนเขาก็ได้หรือบางคนมันอาจจะเป็นเรื่องราวประมาณว่า ถ้าเขาไม่ทำถ้าเขาไม่ลงมือทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วเขาจะต้องเสียคุณไปเพราะฉะนั้นเขาก็เลยต้องมาฮึดสู้ ฮึดสู้ต้องพยายามมากขึ้นเพื่อที่จะได้มีคุณอยู่ในชีวิตต่อไปอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นทำนองนั้นมันเป็นความพยายามเพื่อคุณ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องสงสัยเลยว่าคุณยังสำคัญกับเขาอยู่ไหมนะตอนนี้นะปัจจุบันนี้ไม่ว่าสถานะของคุณสองคนน่ะจะเป็นยังไง จะยังรักกันดีอยู่เป็นคนรักกันอยู่หรือว่า เลิกกันไปแล้ว ไม่ได้คุยกันนานแล้วไม่ได้ติดต่อกันนานแล้วแต่ว่าสำหรับความรู้สึกของเขาในใจของเขาเนี่ย คุณยังเป็นคนสำคัญอยู่เสมอ นะคะ นี่ยังเป็นความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณ ถ้าคุณสองคนเลิกกันนะเขายังเจ็บปวดมากนะ เขาเจ็บปวดมาก แล้วก็เสียใจมาก ที่ความสัมพันธ์นี้มันต้องจบ ที่ความสัมพันธ์นี้มัน ไปต่อไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย หรือถ้าคุณสองคนกำลังมีปัญหากันอยู่ให้รู้ไว้เลยว่าเขาเสียใจมากเขาเสียใจมากๆเขาเจ็บปวดมากๆเขาเครียดมาก นะคะ โอเคก็ประมาณนี้จบการอ่านไพ่แล้วนะคะขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ